เวลาแบบจะได้เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สักครั้งหนึ่งนะแบบมันตื่นเต้นมากแต่ตอนนี้คือแบบ โอเคเดี๋ยวผมขอลองขับสักทีหนึ่งก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะตัดสินใจนะนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดู สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมคือผมรู้สึกว่าแบบผมแบบขาดอะไรแบบในชีวิตมาแบบสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆแล้วนะผมแบบเหมือนกับว่าแบบเพิ่งรู้ตัวเองนะว่าแบบตัวเองชอบอะไรนะผมแล้วก็คือเราแบบคือแบบได้แบบทิ้งมันไปแล้วนะผมแล้วก็ตอนนี้คือแบบเลยรู้สึกว่าแบบผมอยากแบบไปตามล่าหรือตามหารถในฝันของผมสักคันหนึ่งนะซึ่งวันนี้นะครับทุกคนผมจะไปแม่สอดนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมที่แม่สอดโรบินสันนะครับผมตอนนี้คือผมได้เห็นโพสต์ใน Facebook นะว่าแบบมีแบบบูธของยามาฮ่านะมาตั้งที่แบบโรบินสันแม่สอดนะครับทุกคนซึ่งผมอยากจะไปดูมอเตอร์ไซค์ในฝันสักครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็คือ ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าสำหรับผมถ้าแบบประมาณนี้มันน่าจะพอแล้วก็พอดีกับผมนะซึ่งนั่นแหละครับผมวันนี้ผมจะไปดู อาร์ เจ็ด นะครับผมทุกคนหรือว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ อาร์ เจ็ด นั่นแหละนะผมซึ่งแบบก่อนหน้านี้ผมเคยแบบขับ อาร์ วัน นะซึ่งแบบผมรู้สึกว่ามันใหญ่หรือว่าแบบมันแรงเกินเกินตัวผมไปนะมันใหญ่มากมันอะไรมากแต่ อาร์ เจ็ด ผมรู้สึกว่าหลายๆคนหรือว่าผมดูรีวิวอะไรต่างๆนะเขาบอกว่ามันแบบพอดีแบบรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะครับผมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะไปหา อาร์ เจ็ด กันนะผม
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing.
มาโอเคทุกคนตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากนะคือแบบเหมือนแบบรู้สึกเวลาแบบจะได้เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สักครั้งหนึ่งนะแบบมันตื่นเต้นมากแต่ตอนนี้คือแบบรู้สึกตื่นเต้นมากว่าแบบ การเข้าโรบินสันนี่มีแต่อะไรขาวๆนะเนี่ย
สาวสาว
ดูนะทุกคน คือแบบ มันสดชื่นมากเลยนะ สดชื่นมากเลยทุกคน โอ้โหทุกคนโคตรตื่นเต้นเลยผมกำลังจะได้มาจับบิ๊กไบค์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ผมจะได้เอากลับหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าเดี๋ยวผมขอมาเข้ามาคุยตื่นเต้นมากเลยโอ้โหทุกคน แค่มาดูแล้วผมเจอผมก็แบบใจสั่นแล้วนะทุกคนตอนนี้ ตามมาดูครับผมโอ้โห ครับ ดูได้ไหมครับผม
ได้ครับ
โอ
เชิญเลยครั้บ
ทุกคน คันนี้เลยนะครับผมที่แบบผมได้แบบเล็งๆไว้เนาะ โอ้โห ทุกคน โคตรสวย ตัวจริง อาร์ เจ็ด โคตรสวยนะผมตอนนี้คือแบบใจสั่นจริงๆคันนี้เนี่ยศูนย์ยามาฮ่าที่
นครสวรรค์ครับ
นะครับพี่แชมป์นะครับผมที่แบบผมไปออกรถอาร์
ครับ เอา
สิบห้า
เฮ้ย
ไม่ใช่ อาร์ วันนะครับผมโอ้โหคือแบบแบบไม่ได้ขับบิ๊กไบค์แบบน่าจะเป็นไอ้มันรู้สึกว่าแบบตั้งแต่มีบิ๊กไบค์นี่
อาวันอาวันครับ
ของมันไม่มีนี่มันแบบ
มันเหมือนขาดหายไป
ใช่ครับ
คนเคยขี่อะ
ใช่ครับผม แต่ว่าผมว่าตอนนี้มันมี อาร์ เจ็ด แล้วโอ้โหตัวจริงโคตรสวยแล้วผมทุกคนมันเงาระยิบระยับเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสีเมทัลลิกไอ้คันนี้นี่รู้สึกว่าเท่าไหร่นะครับ
สามแสนสามหมื่นเก้าพันครับราคาเงินสด
ถูกกว่า อาร์ วัน
ใช่ถูกกว่า
โอ้โหทุกคนแต่ว่ามันดูมันดูเล็กลงมานิดนึงนะแต่ผมชอบมากเลยโอ้โห แล้วช่วงนี้นี่มันมีโปรโมชั่นอะไรแบบ
ตอนนี้มี gift voucher ส่วนลดให้ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าจดทะเบียนพรบแล้วก็ถ้าจองในงานเนี่ยมีของแถมพิเศษให้อีก
โอ้ งานนี้เรา
อ่าแต่ผมยังไม่เฉลยว่าของแถมอะไรถ้าอยากรู้มาดูอีกที
โอ้แล้วงานอันนี้นี่มันมีถึงวันไหนครับผม
มีถึงวันที่แปดครับวันที่แปด แปดอ่ากันยายน
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบมาคุยรายละเอียดกับพี่แชมป์กันนะครับผมอ๋อคุยครับผมแต่ว่าพี่นี้น่าจะแบบ มีอาเจ็ดติดไม้ติดมือนะแต่ว่าโอเคนะผมผมอาจจะไม่ได้ซื้อสดนะถ้าเกิดผมซื้อเลยนะครับทุกคนอาจจะเป็นการแบบสามารถแบบซื้อดาวผ่อนได้ใช่ไหม
ผ่อนผ่านไฟแนนซ์ครับ
ผมมันมียังไงบ้างครับผม
อันนี้ อ่า เป็นราคารถ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็น rate rate การดาวน์แล้วก็มี
โอเคทุกคนตอนนี้คือผมก็ได้ไปคุยรายละเอียดแล้วนะใจผมคือแบบตอนนี้คือแบบชอบ อาร์ เจ็ด มากๆนะผมกับจิรายุนะเมื่อกี้ก็แบบคุยกันปรึกษากันนะผมว่าแบบเออถ้าออกแบบอย่างนี้อีกอะไรอย่างนี้แบบมันอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะไปหาดูรถอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมตอนนี้ก็คือถ้าออกอีกทีนึงก็ก็แบบดราม่านะโอ้ออกรถสปอร์ตอีกแล้วลองออกอย่างอื่นบ้างหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้คือแบบคิดหนักๆอยู่นะครับผมหรือว่าอาจจะต้องไปออกรถแบบอื่นคันอื่นหรือเปล่านะหรือว่า อาจจะยังไม่ได้ซื้อ อาร์ เจ็ด แล้วครับเนี่ยเนี่ยครับทุกคนเมื่อกี้คุยรายละเอียดอะไรกับพี่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมอ้ายคือตัดสินใจ รอบนี้นี่คือทุกคน ตัดสินใจยากมากนะครับผมหรือว่าผมแบบจะหาซื้อสักพวก เอ็ม ที ศูนย์สาม ไหม รถเล็กๆพอไหมโย
นี่ไง
เอออย่าง อาร์ สาม อะไรอย่างงี้ไหมแต่ใจคือแบบอย่างน้อย ครับสวัสดีครับ
นี่คือประกอบ
ครับผม
ไหนเนี่ย
อยู่แม่สอดครับผม
เอ๊ะได้ข่าวว่า ใจรถคันหนึ่งใช่ไหม ตามหาซื้อรถอยู่เหรอ
ใช่ใช่ครับเออพวกบิ๊กไบค์อะครับ
มาดูของพี่ดิใส่จอดใส่จอด
ทำไมพี่จะขาย
พี่มีของพี่มี
พี่จะขายมอเตอร์ไซค์เราเป็นอะไรครับ
อะไรนะ
ของพี่นี่เป็นตัวอะไรครับ
แซกแซก เอ็กซ์ อาร์
แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์
ขับบนทางลำเลย
เพราะพี่ไม่ค่อยได้ขับแล้ว
ซื้อมาปีหนึ่งขับขึ้นขึ้นแค่พันพันโลเอง
เออนะ
แต่ว่าพี่ซื้อซื้อมือสองนี่แหละซื้อซื้อซื้อต่อจากคนหนึ่งนะแต่ไม่ขึ้นสองหมื่นห้าต่อซื้อ
อ๋อครับเออ
ซื้อแล้วก็ตอนนี้ก็ เออซื้อได้หนึ่งปีละ
โอ้น่าสนใจแล้วยศรถรถอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมไปดูครับ
บ้านพี่อยู่บ้านพี่แหละ
อ๋อโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมไปดูนะครับเออทุกคน เดี๋ยวจะลองแบบไปดูรถมือสองดูไหมทุกคนพอดีผมมีพี่ที่รู้จักกันอยู่แม่สอดนะคือแบบเขาที่ขายบิ๊กไบค์หลายคนในเขาน่าจะรู้ว่าแบบผมแบบ อยากกลับมาขับบิ๊กไบค์อีกนะเดี๋ยวลองไปดูครับผมเขาบอกว่ามี แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ครับทุกคนแป๊บเดี๋ยวผมจะลองไปบ้านพี่เขาดูนะผมเดี๋ยวขอลองไปดูครับผม โอ้ทุกคนมาถึงแล้วนะโหครั้งแรกผมเจอแบบ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คาร์บอนเลยนะครับผมโคตรสวยโอ้เนี่ยพี่ชายครับพี่ชายโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คันนี้เหรอครับ
อันนี้เลยมาดูเลย
ทุกคนตอนนี้คือแบบเมื่อกี้นี่ไป เจอ อาร์ เจ็ด นี่ใจสั่นแล้วครับผม
โอ้ย
แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์
อ่า
พอมาเจอ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ครับผมโหคันนี้พี่จัดนานหรือยังครับ
อันนี้พี่ซื้อมานี่
ซื้อมาตั้งเฉยๆแล้วผมว่า
เอามาเฉยเสื้อมาเอามาเอามาจอดเฉย
โอ้ โอ้ยเห็นเห็นเห็นผมหารถอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ไงก็เนี่ยพี่จะอยากให้มาดู
โอ้โห
เป็นไง
ใจสั่นแล้วนะครับเนี่ยโคตรสวยเลยทุกคนโอ้โคตรสวยเลย ลองลองฟังเสียงได้ไหมครับ
ได้เลย
ข้างบ้านจะด่าหรือเปล่าลูกพี่
ไม่เป็นไร
ขอสตาร์ทนิดนึง
นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่ได้ไม่เป็นไร
ขอนิดนึง
เออสตาร์ทเลยคุณ
โอ้ไหมครับโอ้ไหมโอ้โห ทุกคนผมว่าอาวันนี้ลั่นแล้วนะคำนี้นี่มันเสียงแบบร้าวอารมณ์อย่างเงี้ยครับผมลองแบบสี่สูบเรียงลูกโตใช่ไหมครับสี่
ท่อเอโร่ด้วยลูกพี่
ใช่ใช่ตอนนี้
สูบลูกโตเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้พี่บอกว่าซื้อมาปีนึงขับพันโล
ปีหนึ่งขับแค่พันสองมาไม่มีเวลาขับไงซื้อจอดซื้อเอามามาไว้จอดเฉย
โอ้โห โอ้ยไม่ได้ออกทริปกันเลยกับอาวัน
ไว้ ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลย
อาวันตายกันแล้ว
อยู่แต่แถวบ้านอะ
อ๋อ
ที่น้ำมันหมดก็เอาไปเติม <laughs> เอาไว้สตาร์ทเอาไว้ดูไปอาหารตา <laughs> ไม่มีเวลาขับเลยจอดไว้เงี้ย ถ้าจะเอาก็บอกมานะสกินมาสกินมาแค่เลย
โอ้ตอนนี้ <laughs> คิดหนักแล้วเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ก็ไปอาเจก็แบบโคตรชอบแล้วนะโอ้ผมยิ่งแบบมาได้ยินเสียงคือแบบ ตื่นเต้นจัดเลยลองขึ้นสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เอาเลยเอาเลยจัดเลย
โอ้โหทุกคนขอลองขึ้นคอมนะ
อันนี้พี่จะขายสิบเก้าบาทเอง
อุ้ย
สิบเก้าบาทหรือว่าฟรีเลยก็ได้
โอ้โห
ขับกลับเลยลูกพี่
ทุกคนต้องจัดแล้วละมั้งสิบเก้าบาท
แถมแถม แถมแถมเจ้าของไปด้วยฟรี
เจ้าของด้วย แต่ว่านี่บ่อบ่อสำหรับนั่งคนเดียวนะครับทุกคนสำหรับคนโสดนะเนี่ย
เพราะว่าเบาะของพี่มีพี่เอาออกไปละเพราะว่าเวลาพี่พี่ก็ขับพี่ก็ขับคนเดียวไงแล้วก็เอาออกไป
อ๋อ อืม
เอามาใส่
โอ้โห อันอันนี้
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่คาร์บอนแท้นะพี่สั่ง Lazada มาใส่
อ๋อครับ
ธรรมดาที่เหลือที่เหลือก็แท้หมด
อันอัน อันนี้ผมยังไม่ซื้อผมอยากแบบเดี๋ยวพี่ลองขับดูสักทีได้ไหมครับ
ลองลองขับเองก็ได้ลองดูเลยเนี่ย
โอ้ ยังไม่ถึง
ลองเลยพี่ให้ลองเลย
ยังไม่ถึงครับแบบไม่ได้จับรถใหญ่นาน
เอ้พี่ว่า อาร์ วันกับไอตัวนี้ไม่รู้ตัวไหนหนักกว่านะ
อ่าตัวนี้น่าจะหนักกว่า
ผมว่าตัวนี้หนักกว่า
ใช่ตัววันอาวันมันจะดูเล็กกว่านิด
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้มันดูแบบใหญ่บึกหรือว่าตั้ง stand หรือเปล่าไม่เรามันดู
ดูใหญ่ใช่ไหม
ดูใหญ่สูงๆถ้าพี่จะขายในพี่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
พูดถึงรถพวกนี้ตกรุ่นนะ คือไม่ใช่ตกรุ่นอ่ะคือราคาลงลงลงมาก
โอ้โห แต่ผมดูชอบเลยนะเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่
ตอนพี่ซื้อนี่พี่ซื้อสามนิด
อืม
สามห้าสามหกอ่ะ
อืมแล้ว
เอาวะล่ะสามถ้วนไป
โอ้โห
เอาวะเอาวะ
โอ้ทุกคนคิดว่ายังไงครับนี่ โอ้โหสักสามแสน
ทำใจพอ
โอ้โหคือโชคอะไรแลมโบ้อะไรมาเต็มแล้วเนี่ย
มาเต็มเดิมหมดอะแต่ว่า
โอ้ตื่นเต้นเลย
ตอนตอนพี่ซื้อนี่ก็ไม่มีอะไรไงแค่ซื้อซื้อน็อกเอามาใส่เล็กๆน้อยๆเอามาเสริมเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกไอ้หำปลาอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ อ๋อครับ อืม
เพราะว่าพี่ก็ดูแลรถดีอ่ะพูดถึงปีหนึ่งอ่ะเอาวิ่งแค่พันโลอ่ะ
อืม โอ้
ใช่ไหม
ใช่ครับ อยากอยากแบบให้พี่แบบลองไปขับให้ดูสักนิดนึง ทุกคนดูนะครับผมพี่เขาไปขับ ว้าว โอเคทุกคนตอนนี้คือผมไม่เคยขับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะเคยขับแต่ อาร์ วัน ซี บี อาร์ พัน หรือว่าแบบ เอส พัน นะครับผม
ซุงซุงกิ
แต่แล้วก็ Suzuki นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขับ
โอเค
แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ครั้งแรกนะครับทุกคนมันอาจจะเตี้ยกว่า อาร์ วัน นิดนึงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอลองขับสักทีหนึ่งก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะตัดสินใจนะนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดู โอ้ทุกคน โคตรใจสั่นนะครับโอ้ไม่ได้ขับตัวพันนานทุกคนรู้สึกแบบชอบเลยโอ้
จ้ะ
มันก็ขี่สนุกเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้
<laughs>
มัน เมื่อกี้เตะเกียร์นี่ตึมๆนะครับทุกคน
เนี่ยคนนี้ก็คนนี้ก็ชอบขับเหมือนกันนะ
ตอนนี้คือแบบ ชอบขับเหมือนกันนะครับ
<laughs> ได้ยินเสียงนี่ไม่ได้เลยได้ยินเสียงนี่ป๊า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 อย่างเดียวจะไปด้วย
โอ้ อ๋อ อ๋อชอบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
เลย
โอเคทุกคนตอนนี้คือแบบผมเริ่มแบบลังเลแล้วนะ
อืม
แบบเพื่อนๆก็ลองแบบคอมเมนต์หรือว่าแบบช่วยผมคิดหรือว่าตัดสินใจสักหน่อยนะครับผมว่าแบบ
ซื้อเลย
ใช่ซื้อเลยใช่ไหมครับก็ ซื้อเลยทุกคน เอออาจจะลอง feel แตกต่างจาก อาร์ วัน ราคาก็พอได้อยู่
คือราคาสามแสนนี่ไม่ใช่อะไรนะอยากขายให้กับคนดังไง
โอ้ยยิ่งพูดแบบนี้ ขอฟังคอมเมนต์จากเพื่อนๆก่อนนะผมเมนต์มาบอกผมสักหน่อยนะทุกคนแต่ใจผมก็ อาร์ เจ็ด คันนี้ก็แบบโอ้ขับก็มาเต็มเลย
<laughs> มาเต็มคันนี้มาเต็ม
โอ้สุดยอดแล้วผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนลองคอมเมนต์บอกผมก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ขอกลับไปตัดสินใจนะครับผม
ลองดูนี่ยังไงก็โทรมาแล้วกัน
ได้เลยครับผมโอเคทุกคน
เออ
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม มาเดี๋ยวเราจะตัดสินใจยังไงครับผมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยครับผมไปผมสวัสดีครับครับชอบมากเลย